สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ใหญ่ติ๋มพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นไดพี่น้องเห็นหมอลำมัสสา กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่พี่น้องเอ้ยหมอลำมัสสา พันวงผู้ทาลินหมอแคนสุดมาดารักพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ก็คือเก่าน่ะล่ะพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ติ๋มทงตาเหมอิ่มเบมความสุขมื้อเช้าไปเฮ็ดบุญพี่น้องจังมาเออมื้อเช้าทำบุญบุ้ย ให้อยู่ดีมีแห้งบุญสังฆทานมื้อเช้าพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นมาทำบุญเพิ่นก็ว่าแม่ใหญ่ติ๋มไปห่วมนำข่อยนี่เด้อว่าซั่น แม่ใหญ่ติ๋มก็ไปในแล้วอีมานิมายังพันเตมาตะกะพัตตานิพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีเลยพี่น้องได้ทำบุญทำทานแต่ละมื้ออุ้ยแม่ใหญ่ติ๋มนี่ขาดวัดบ่ได้เป็ดแต่ละมื้อต้องไปวัดคู่มื้อแม่ใหญ่ติ๋มพี่น้องอุ้ยยามมื้อเช้าตีสี่แม่ใหญ่ติ๋มลุกเด้พี่น้อง ลุกหนึ่งเข่าเด้อพี่น้องคันลุก สวยกว่านั้นสิบ่ทันพี่น้องเพราะว่าหนึ่งข้าวแล้วก็ต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนก็อุ่นอยากอุ่นกิน ใส่บาตรพี่น้องแม่นาแม่ยายติ๋มน่ะนะกิจวัตรประจำวันแม่ยายติ๋มน่ะพี่น้องใส่บาตรแล้วก็ไปวัดไปวัดแล้วก็ทำวัดโยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธแม่ยายติ๋มเพราะว่าเฒ่าแล้วที่พี่น้องเฒ่าต้องเข้าวัดฟังธรรมนี่พี่น้องเออ มาแต่วัดปะนี่ก็มาสวดมนต์อิติปิโสภควาทุกวันแม่ยายติ๋มต้องเฮ็ดพี่น้อง <laughs> สวดมนต์แล้วก็ไปกินข้าว กินข้าวแล้วพักผ่อน ออกมาหน้าคือเก้าทุ่งใต้เหมอิ่มเอมความสุขเนาะพี่น้อง เห็นหน้าแม่ยายติ๋มไปจังไดพี่น้องหมอลำมัดสาผู้สาวเด้พี่น้องม่วนคือหยังนี่ตัวคู่มือเป็นผู้สาว <laughs> พ่อบ้านกันนี่จากแล้วอยู่กับลูกกับหลานเออหมอแค้นสุดใจเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อคันมีการมีงานเอ้ยขึ้นหอดหมอลำมัดสาดิ เดี๋ยวหมอลำมาสามาเว้าให้ฟังก่อนนะ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปด เห็นแม่ยายติ๋มโหลดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้อง อันหมอลำมาสา สีมาลำก้อนฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องหมอลำนี่ มันมีฟ้อนดิพี่น้องบ่แม่นสิฟ้อนแต่ท่าเดียวดิพี่น้อง หมอลำมาสานี่โอ้ยคันขึ้นห้านเขาว่าพี่บ้าตัวพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิลำก้อนฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อคันหมอลำมาสาลำก้อนฟ้อนพี่น้องผู้เบิ่งฟ้อนเป็นนำมาสาเด้อคันหมอลำมาสาว่าฟ้อนจังสั่นฟ้อนจังสี่พี่น้องกับฟ้อนไปนำกันเด้อพี่เด้อออกกำลังกายเด้อพี่น้องเด้อฟังก้อนฟ้อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ละนอ ละนวล เอ้ย เราเป็นว่าโน่นายกับฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธา เด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟ้อนจ้างสีเพื่อมานางมโนลาเตรียมตัวสวมปีกฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฟ้อนจ้างสีฟ้อนหลีกหมอแคนที่ต่อยเล่นแต่กะโยกมือเปิงเคือง เอาเด้อพ่อเฮ็ดแต่หมูเจ้าเบิ่งจ้างสีกะเป็นฟ้อนให้หมูเจ้าเห็นจ้างสีกะได้หรือสิยิกแต่ไรจ้างสีกะคือฟ้อนแต่แต่นิ้วมือจ้างสีกะคอง ฟ้อนพี่น้องฟ้อน <laughs> ฟ้อนจ้างสีฟ้อนสันย้ำหนาวอุ้ยหนาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฟ้อนจ้างสีย่าเอาบิดปานพ่อใหญ่บิดปานดิ ฟ้อนจ้างสีฟ้อนวานยนเฮทั้งดึกทั้งเน่ทั้งกับทั้งพี ยวมลงน้องสาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฟ้อนจังสีละผู้สาวนางจีตำหูขินไหมมาละฟาดไว้ไว้พังด่างปิงปิง นั่นฟ้อนพี่น้องฟ้อน <laughs> ฟ้อนจังสีละผู้เฒ่าตบสิงกินเหล้าย้ำบุญมวนพี่น้องมวนบุญนันหก เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ <laughs> ฟ้อนจังสีผันมาหมูเจ้าศูนย์เนื้อเธอพื้อผาศูนย์เบิงพี่น้องศูนย์เบิง ฟ้อนจังสีเมป้าเขียนไหมกะสองมือไว้เว้นเวเว้นเว เมป้าเขียนไหมเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้อนจังสีเมป้าเสาหลอกมือหนึ่งหนึ่งออกมือหนึ่งภาษา อืม เมใหญ่เสาหลอก ฟ้อนจังสีเพิ่นมาเฮาดำหน้าถอดใส่ถอดใส่อย่าสิเฮกกกใหญ่กาเฮาบ่หลายดำหน้าไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ติ๋มเป็นผู้รำ ฟ้อนจังสีเพิ่นมาแม่เฒ่ายายหลังขุดหลังกง แม่ใหญ่ไปเพ่นหลังกงเฮ็ดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้อนจังสีละผู้สาวลงทงแข่งกงสอบปากกระทั่งสอนท่าซาตาภูมิตาปูมิตาขี่ยังยาตีวิ่งลังยางห้างแต่กุ้งหนาตั้งแต่ดินปีนสิบทวนมากวนเข่งอีกที่จ้องเจาะกับปะเสาะนำผัดปลามัดปลาแก้วเก็บเบาสกตา นั่น <laughs> ก่อนจังสีเท่ายาเก็บมอนสองมือซ้อนหูใส่หูใส่ก็น้อยกำใหญ่หูใส่น้ำกันแม่ใหญ่เก็บมอนสมัยตะกี้แม่ใหญ่ติ๋มเลี้ยงมอนเด้แม่ใหญ่เพ่งพระเลี้ยงมอน ฟ้อนจังสีเพิ่นมาแม่เฒ่าสันเล่าเสียยามา เออเสียยามาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดป้าข้าวเลี้ยงมาเด้อพี่น้องแต่กี้ เอาเด้อพอทั้งโศกทั้งสาทั้งสักทั้งหยังเน่เด้อพอฟอดไปได้หลายอันบ่ต้องมาเว้าหยอกจังสีดอกขาแยงไปเพ่นมาละกุนขี่เงี้ยนกะเป็นสีแป้งแข็ง แม่ใหญ่ไปเพ่น เออก้นขี้เงี้ยนสีแป้งแข็งฟ้อนเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ติ๋มเป็นผู้ลำเด้อ <laughs> ฟ้อนจังสีเพิ่นว่าคนขาแยงเหยียบขี่ในสวน ฟ้อนพี่น้องฟ้อนคนขาแยงเหยียบขี่ในสวนเด้อ <laughs> ฟ้อนจังสีเพิ่นมาแม่เฒ่านวลเล่าเก็บผักแวนนี่ทั้งเก็บทั้งแลนย่านบ่ท่านเพ่นย่านผู้เจ้าบ่เห็นสอนเล่าให้เบิ่งฟ้อนเปิงเคืองฟ้อนสร้างลงผู้เดี๋ยวมาดูคือบ่ยาแม่ฟ้อนแกเด้อฟ้อนสร้างร้อยของฟ้อนจังสีเราผู้เบาถือบองออกหาไตเขียด อ่าไปไตเขียดสมัยแต่ขี้ไปกระบอกเนาะพี่น้องเนาะแม่ยาติ๋มกะไตคือกันไปไตเขียด เออแต่กี้มันบ่มีตะเกียงแก๊สเด้เนาะพี่น้องนั้นบ่มีตะเกียงมีแต่กระบอง <laughs> ฟ้อนจังสีเพิ่นว่าผู้เบาเขียดทำท่าไปไทยเนี่ยคันบาดสีไปกะลาเก่าเงินพอ ฟ้อนเบิ่งกันน่ะพี่น้องผู้เบาเขียด พ่อแม่ถามกะบ่ปากมึงสิไปไส เขียดให้พ่อให้แม่พี่น้องบ่ปากแล้วของเขียดเนาะพี่น้อง <laughs> ฟ้อนจังสีเพิ่นว่าม่อนเข้าจอเท่ายงเท่าใหญ่ เออม่อนเข้าจอเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง <laughs> ฟ้อนจังสีกับปลาไหลส้มแกงอืมปลาไหลส้มแกงเพิ่นว่า <laughs> อันนี้เพิ่นว่าก้อนฟ้อน แต่ว่ามันก็บ่ถนัดคืออยู่เทิงฮ้านล่ะพี่น้อง เนาะโอ้ยคันอยู่เทิงฮ้านแม่ยายติ๋มก็เซินให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละฟ้อนแห้งตากขาฟ้อนกะตากปีกฟ้อนหลีกแม่เมียฟ้อนขบาดไปแน่ให้ขาน้อยไปนี่ อันนี้มันคือว่าเนี่ยนะมันอยู่ทงใต้เหมพี่น้องมันบ่แม่นอยู่เทิงฮ้านนะนะพี่น้องคันอยู่เทิงฮ้านมันก็ซ้ำพี่บ้านี่ละหมอลำมาสายพี่น้อง จังว่าเพิ่นว่าไผได้เมียหมอลำซ้ำได้เมียคันผีบ้าซ้ำในนา คันตีนบ้านอันนี้ก้อนฟ้อนพี่น้องบัดนี้สิหาหมองลง เดินทางอุบลให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ฟังพี่น้องบัดนี้ ฟ้อนพี่น้องฟ้อนออกกำลังกาย แม่นว่าเด้อนายกะฟังเด้อปอกกะปองแปงแปงปนในพวกฝนตั้งหน้าใบว่าตั้งกัดน้องขอมันสิได้บ่คุณขาวาสนาของนางไปห่วงน้ำใสโกเส้นคุณพี่สารพิรำวงคงกันจะสน้อยไปก่อยแซ่น้ำนี่มาโคงอีหนู จะดูดูเธอไม่จิต จะดูดูเธอไม่จิตนี่จะเมื่อฉันคิดว่าเธอจะรอจริง ยามจริงละจริงแล้วนะเธอ ยามจริงละจริงแล้วนะเธอสสอบเพอนี่กับเธอจริงจริง สวยนิ่งละทำไมพี่อุ่น สวยนิ่งละทำไมพี่อุ่นละสบุนเพก็ไม่เซินยิ้มส่งสันฉันนิ่งนี่รักเธอแล้วนะ ฉันนิ่งนี่รักเธอแล้วนะละตัวฉันได้มานี่ทำท่าฟ้อนลำผมคงละเป็นผมดำดำผมคงละเป็นผมดำดำนะนี่พ่องามคำนี่จงมาลำคู่แฟนโลกลางแค่นี้แสนคิดนาไร ลางแค่นี้แสนคิดนาไรละเมื่อนังดังอาสิเพลงภายเมืองโบนายามจนสันรักไม่เปิดจะเกิดผลดีละจะมีประจำใจ บอกว่าดิฉันรักเธอจริง ยิ่งกลัวนี่ใครๆแล้วนะละตัวฉันได้มานี่ทำท่าฟ้อนลำเอาลำนี่แต่คนสวยสวยสวยอะไรอย่างนี้เอาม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 า มาฝากมารักจำนงมาส้มยองนาลาเป็นคู่แฟนหมอแค้นจันน้ำกันโนพีแค้นจันน้ำกันโนพีความสนุกเลื่อนล้นคนเฝ้าสินหัวออกถ้าฟอนนี่แค่จางนางทองสองแขนยอกกระดังพระนางผ้าตีนลำเป็นโบโนพี่ไส้คือว่าให้พี่ไส้ไว้หน้ากันมาฟอนใจกัน ใส่กันขมาฟ้อนใส่กันสีหน้าว่าจังน้องเนนา ขอนี้นะ จบแล้วเด้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ